สวัสดีครับพี่น้องป้องไปสุภูสุคนมาพี่น้องมา กินตำทะเลเผ็ดๆแซ่บๆช่วงๆด้วยนี่ จากปีใหม่มาเขาว่าท่านตกท้องอยู่ <laughs> เออข้าแต่แนวเดียว มาเอามันช่วงๆด้วยนี่เป็นสลึมสลืออยู่นี่พี่น้องครับ ใส่กับข้าวปุ้นนี่ เอาข้าวปุ้นบ้างเนี่ย ข้าวปุ้นหลายอยู่ดอกอ่ะพี่น้องมาโอ้ยมาครับแซ่บๆเหมือนกัน ชิมกันสดน้ำเลย อืม รสชาติจัดจ้าน ตำเองกินเองนะครับ มาแซ่บๆเลย เอา ตำทะเลครับกุ้งสดใส่ปลาหมึกน้ำ กุ้ง โอ้น้ำลายแตก <laughs> มาพี่น้องครับแซ่บๆกันครับ อืม สุดยอด ปีใหม่มันเข้าดาว นี่แต่แนวเดียวพี่น้องเอ้ย แต่น้ำแต่เหล้าแต่ยา เขาไม่ได้ตกถึงท้องนะ ใส่มันด้วย อืม บักขา สดเอา ห่อกันนะพี่น้อง แซ่บนะ กับปุ่นลงไปโอ้ ลงคำใหญ่เนาะ เข้าปากหลมบ่นะ ใส่ปลาหมึก หมึกกระดองพี่น้อง ห่อรสคือแปะซะ เอาไปคำใหญ่ๆไป อืม กุ้งรส สุดเท่านั้นครับพี่น้องเอ้ยความแซ่บนะเบิดเท่านั้นล่ะ แต่ไผแซ่บมันคือว่าละเอา อืม กุ้งสด อืมครับ